กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สหายคนเมือง channel หมดทุกผู้ทุกคนนะครับ พบกับผมเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ช่องสหายคนเมือง channel คนเก่าคนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ได้อยู่ตรง แหล่งประวัติศาสตร์ ชุมชนปงสนุกนะครับเนี่ยครับ ตามแผนที่แล้วนะครับ ตรงนี้ครับมีต้นโพนาวัดศาลเจ้าป่อลิ้นกา ประตูนางซอยนะครับ วัดล่างปลายน้ำบ้านโบราณพระซอยสลามการหอครัว กำแพงเมืองอันเหนือสุดต้นสำชา อันนี้จะเป็นแผนที่สถานที่ท่องเที่ยว ในเขต ชุมชนบ้านปงสนุกนะครับ เดี๋ยวเขาจะเดินขึ้นตรงวัด ปงสนุกเหนือนะครับเนาะ จะมีอยู่สองวัดนะครับ มีวัดปงสนุกเหนือกับปงสนุกใต้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวัดปงสนุกเหนือนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวัดปงสนุกใต้นะครับ นี่ต้น สาระลังกานะครับถวายเป็นพุทธ สาระ เราขอขึ้นไปไหว้พระธาตุ เดี๋ยวเขาเดินรอบบนก่อนนะครับเนาะ จะมีศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้นะครับ วัดปงสนุกเหนือนี่ก็ อายุยาวนานนะครับต่ำกว่า500-600 ปีนะครับ นี่ครับจะเป็นวิหารทางวัดปงสนุกเหนือนะครับ เดี๋ยวเขา อ่านประวัติศาสตร์ศาลหลักเมืองเนี่ยสาธุผมขอเข้าไปหน่อยนะครับเด้อ ครับ บันทึกของครูบาอโนชัยนะครับ ธรรมจินดา เมื่อปี 2400 นะครับโอ้โห 2400 ศาลหลักเมืองเสาอินทคีจังหวัดลำปาง หลักเมืองจังหวัดลำปางจะมีไม้สัก ด้วยกัน3หลักนะ อ๋อ จะมีอยู่3หลักนะครับศาลหลักเมืองนะครับ จังหวัดลำปางนะ หลักที่1อยู่วัดปงสนุกเหนือนะครับ นี่เป็นหลักที่1นะครับ หลักสอง อยู่คุ้มเจ้าวงเก่าปัจจุบันได้ถูกรื้อไปแล้วนะครับนี่ครับ หลักที่3 หลักที่สาม อยู่ตรง ศาล ศาลากลางหลังเก่านะครับที่อยู่กลางเมือง อยู่หน้าตลาด หลักเมืองนะครับ ปัจจุบันก็เหลืออยู่สองหลักนะครับศาลหลักเมืองนะครับ นี่จะเป็นหลักที่หนึ่งนะครับตรงนี้ เพิ่งได้ความรู้ใหม่นะครับศาลหลักเมือง มีอยู่สามหลักนะ อ๋อนี่ เจ้าแสนแช่ อันนี้คือ วิหารเจ้าพ่อแสนแช่ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้ พระธาตุบนนะครับ ดูดินกีนะครับดินกีอิฐ เก่าแก่โบราณครับ ก็ต่ำกว่า500-600 ปีนะครับ ขึ้นมาครับ อันนี้พระนอนนะครับ มีพระนอนอยู่ตรงนี้ มีพระธาตุ ผมขออนุญาตถ่ายเด้อครับ นะครับ มีองค์พระนอนอยู่ตรงไหนนะครับ เข้าไปบันไดนะครับ นี่ประวัติศาสตร์การก่อสร้างองค์พระวิหารพระนอนและพระวิหารพระเจ้าพันองค์ พระเจ้าพันองค์นะ เมื่อปีพ.ศ. 2414 นะครับ องค์ที่พระนอนอยู่ตรงนี้นะครับ 2414 นะครับ นี่จะเป็นทางวัดปกสนุกใต้นะครับ มีวิหาร นี่เป็นพระธาตุ เราจะได้มาขอพรนะครับ ขอพรขอชัยในการสอบ วันพฤหัสนี่นะครับ นี่จะเป็น ทางอำเภอเมืองลำปางนะครับนี่ นี่ครับ พระธาตุปงสนุกนะครับ มีซุ้มโค้งนะครับ ประตูโค้ง โอเคครับ จะได้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ ว่าเราจะไปทางใดครับ อาจจะถ่ายซ้ำๆนะครับ เพราะว่าเราไป เอ๊ะบ่ฮู้ ไปบ่อยแล้วครับเราก็อัน ก็เลยบ่มีหยังจะถ่ายแล้วครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ วัดปงสนุกเนี่ยนะครับเนาะโอเคครับ จะได้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ